สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชอีกรอบนะครับ ในผลสรุปฮานอยรวมห้าฮานอยวันนี้นะครับ ก็มาดูผลตัวเลขนะครับก่อนที่ไปดูตัวเลขกัน ก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยนะครับขอให้รวยให้รวยให้รวยครับผมมาดูผลตัวเลขกันเลยครับ ฮานอยเฉพาะกิจครับผมสามตัวบนนะครับออก ห้า สอง เจ็ดนะครับ เรามีรูดเจ็ดนะครับผม แล้วก็มีตัวกลับนะครับเจ็ด สองที่แอด จับคู่เน้นให้นะครับผม ล่างนะครับล่างออกเก้า สี่เรามีรูดเก้านะครับผม สี่นี้แอดไม่ได้จับให้นะครับแต่เมื่อเช้าในคลิปแอดก็บอกแล้วว่าให้ระวังแปดกับสี่มาแรงนะครับผม นะครับที่แอดวางให้นะครับเป็นไปตามสูตรนะครับ ก็มาดูผลกาชาดครับกาชาดสามตัวบนออกศูนย์ แปด ศูนย์ เราก็มีรูดแปดครับผม แล้วก็มีรูดศูนย์ครับผม แล้วก็มาออกตัว ตัวกลับนะครับตัวที่แอดจับคู่เน้นให้ด้วยนะครับผม สำหรับล่างนะครับออก สี่ สี่ครับ ซึ่งเมื่อเช้าแอดก็บอกให้วางระวังแปดกับสี่นะครับผมแต่แอดก็ไม่ได้จับลงใน ในตัวจับคู่ให้นะครับคู่เน้นให้นะครับ มาดูกันต่อครับผม พิเศษออกแปด สี่ สี่อีกแล้วครับแปดกับสี่มาคู่กันนะครับแปด สี่ สี่นะครับ ก็แอดไม่ได้จับให้นะครับสี่ สี่ มาดูสองตัวล่างครับศูนย์ เจ็ดนะครับศูนย์ เจ็ด ศูนย์ก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับตัวรูดศูนย์นะครับ แล้วก็เจ็ดนะครับรูดเจ็ดนะครับผม นะครับ ศูนย์ เจ็ดแอดไม่ได้จับให้นะครับเจ็ด ศูนย์แอดก็ไม่ได้จับให้ มาดูปกติครับปกติสามตัวบนออกสาม หก ห้า หก ห้าก็เรามีรูดหกนะครับผม แล้วก็มาเข้าคู่นะครับจับคู่ที่เน้นที่แอดจับคู่ให้นะครับหก ห้า นะครับ ล่างนะครับล่างออกแปด ห้าก็มาเข้า รูดแปดอีกรอบหนึ่งนะครับผมแล้วมาเข้าแปด ห้า คู่เน้นคู่จับคู่เน้นให้นะครับผม ก็ แตกๆเหมือนเดิมครับทุกวันครับฮานอยนะครับ ก็มาดูฮานอย วี พี ครับฮานอย วี พี สามตัวบนออกเจ็ด เก้า เจ็ด เก้ามาอีกหนึ่งรอบครับผม แล้วก็รูดเจ็ดครับผม นะครับ จับคู่นะครับแอดไม่ได้จับคู่เก้าเจ็ดนะครับไม่ได้จับให้ สองตัวล่างครับสองตัวล่างเก้าแปดเก้ามาอีกแล้วครับผม ครับแล้วก็มาเข้ารูดแปดอีกครับผมเข้ารูดเก้าเข้ารูดแปดนะครับ ตัวจับคู่นะครับเก้าแปดจัดแอดไม่ได้จัดให้นะครับ ก็มาดูกันเลยครับวันนี้นะมานับดูครับได้กี่เด้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหกเด้งนะครับเมื่อวานเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานไปไหน เมื่อวานนี้น่าจะเข้าสิบสี่เด้งนะครับสิบสี่เด้งนะครับ นับใหม่นะครับแอปลืมไปละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเด้งครับผมแตกแตกเลยครับผม ฮานอยนี่นะครับผม แอด มั่นใจมากเลยครับว่าแตกทุกวันนะครับผม สิบห้าเด้งสิบหกเด้งนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามแอดนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้ามีเพื่อนมีพี่น้องมีคนรู้จักนะครับที่เราอยากให้เขาได้มีรายได้นะครับเป็นค่ากับข้าวค่าขนม ค่าอาหารค่าปลาทูนะครับเล่นตัวละบาทสองบาทนะครับ นะครับก็ได้วันหนึ่งก็ได้สักสี่ร้อยห้าร้อยก็ยังดีนะครับดีกว่าควักทุนควักกระเป๋าตัวเองนะครับ อย่างวันนี้แหละครับก็แตกๆนะครับผมยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับโดยการติดติดตามนะครับกดติดตามนะครับ บอกเพื่อนบอกฝูงบอกพี่น้องบอกคนรู้จักนะครับถ้าอยากได้เงินพิเศษนะครับวันละสี่ร้อยห้าร้อยหรือมากกว่านั้นตามปัจจัยของผู้ที่ นะครับผู้ที่มีเงินทุนนะครับผมสำหรับผู้ที่เงินน้อยก็ตัวละบาทก็ได้อยู่นะครับสี่ร้อยห้าร้อยบาท งั้นคลิปนี้ก็ขอให้รวยทุกท่านครับผมขอกล่าวว่าสวัสดีครับ